โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วไปโอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วไป
ตอนที่สิบแปดต้องตัดสินใจแล้ว
ไม่งั้นคืนนี้กลับไปต้องวิ่งหนึ่งร้อยรอบได้ยินไหม
ตามที่คิดไว้เลยเล่นดอชบอลไม่มีความสุขเลย ทั้งเหนื่อยทั้งอันตราย พอจบการแข่งขันแล้วต้องไม่ให้เอสเดดดี้แตะดอชบอลอีกแน่ๆ
ขอเชิญทีมพยัคฆ์น้อยและทีมทันเดอร์เบิร์ดลงสนาม
เฮ้ย
เริ่มการแข่งขัน ทีมทันเดอร์เบิร์ดเริ่มโจมตีก่อนเราทุกคนรู้ว่าทีมทันเดอร์เบิร์ดเก่งด้านโจมตีมาก ทีมพยัคฆ์น้อยจะต้านไหวหรือไม่มาดูกันครับ
เฮ้ย โจมตีทันเดอร์เบิร์ด
โอ้โห นั่นคือทักษะพิเศษของทีมทันเดอร์เบิร์ด
เออฮะ
ลูกบอลกำลังพุ่งด้วยความรวดเร็วไปที่จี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 จะรับไว้ได้ไหม
ไหวอยู่แล้วนะ เออ เอ๊ะลูกบอลอยู่ไหนอะ ฮะเออ จีจี ระวังฮะเออฉันเออฉันฉันฉันสบายดี เออ
จีจี นั่นเป็นทักษะวิญญาณทันเดอร์เบิร์ดของฮอกกี้ พลังสายฟ้าทำให้ลูกบอลล่องหนได้ชั่วขณะ พร้อมกระแสไฟฟ้าบนลูกที่ทำให้เป็นอัมพาตได้
<laughs> ดรเอ็ม อีกไม่นานทีมของฉันก็จะเขี่ยทีมของนายจนหมด
โชคดีที่เอสแดดดี้อยู่แถวหลังสนามไม่อย่างนั้นคงเจ็บน่าดู
เราต้องรีบทำคะแนนแล้ว ไม่งั้นแม่ของเอสเตดี้จะยิ่งกังวล
โอ้โห ทีมพยัคฆ์น้อยปล่อยพลังไฟเบิร์ดดูร้อนแรงยิ่งกว่าทันเดอร์เบิร์ดอีกนะครับเนี่ย
อืม ระวังตัวด้วย
ลูกบอลมันโค้งในแบบที่เหลือเชื่อเลยครับทีมทันเดอร์เบิร์ดจะไหวไหม
ฮะ
ไอ้บ้าเอ้ยน่าผิดหวังจริงๆ
ว้าวตัวรุกหลักของทีมพยัคฆ์น้อยฟีบี้โชว์ฟอร์มสุดเท่สมาชิกทีมทันเดอร์เบิร์ดสองคนออกจากเกมตอนนี้เหลือแค่ฮอกกี้ตอนนี้ในสนามเดือดพล่านเลยครับ ทีมพยัคฆ์น้อยเริ่มโจมตีก่อนได้
ฮะ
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 ทีมพยัคฆ์น้อยโจมตีก่อน แล้วฮอกกี้จะรับได้ไหม
ลูกบอลของเธอแรงก็จริงแต่มันไม่ได้ผลหรอก เฮ้ย ไม่มีประโยชน์ ลูกจะช้าลงตอนโค้ง ถ้าอ่านทางมันออกก็หลบลูกได้แบบไม่มีปัญหา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห การโจมตีของฟีบี้นี่รุนแรงจริงๆแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ
เฮ้ย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นพลังนี่จะสูญเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยลูกบอลไปโดนเอสแดดดี้ซะงั้น
เฮ้ยเอาไปจริง
ฮะ
เอสแดดดี้ทำได้เอสแดดดี้เปลี่ยนทิศทางลูกบอลและตามด้วยการลอบยิงที่สมบูรณ์แบบ
เอสแดดดี้
เอสแดดดี้ทำได้ดีมาก พวกเธอสองคนทำได้ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เอสแดดดี้ลูกเป็นอะไรไหมเจ็บหรือเปล่าให้แม่ดูหน่อย
แม่ผมโอเคดีฮ่า
แม่เป็นห่วงลูกมากลูกรักเลิกเล่นดอชบอลเถอะนะได้ไหมแม่ขอล่ะ
แต่ว่าผมชอบดอชบอลจริงๆนะ
หืม งั้นเอาแบบนี้ดีไหม
ฮะ เป็นอะไรไปตอนนี้เหลือแค่ฮอกกี้คนเดียวเล่นตามปกติแล้วพวกเธอจะชนะได้แน่ฉันรับประกันได้เลย
เออ
เออ
ด็อกเตอร์เอ็ม
ฮะ
ด็อกเตอร์เอ็มผมอยากเปลี่ยนตำแหน่งกับจีจี
เออแต่ว่า
ด็อกเตอร์เอ็มผมอยากพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าผมรักดอดบอลจริงๆ
เออเออ เออ ก็ได้แต่ต้องระวังตัวให้ดีพวกเขาอาจจะพยายามหยุดพลังวิญญาณน้ำแข็งของนาย
รับทราบครับ
เออ
ที่โจมตีเมื่อกี้นี่มันยังไงแย่กว่าตอนฝึกอีกนะ หมายความว่าไง หงุดหงิดงั้นเหรอ นายเกือบแพ้ให้กับทีมน้องใหม่ถ้าแพ้ขึ้นมาจะไม่มีใครปลอบใจนายหรอก ในสนามแข่งผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รับการยอมรับส่วนผู้แพ้จะกลายเป็นแค่คนไม่มีตัวตนและถูกหัวเราะเยาะรู้ไหม
ผมไม่สนหรอก เพราะผมไม่ชอบดอทบอลเลยผมชอบวาดรูป
นายเป็นลูกชายฉันจะไม่ชอบดอชบอลได้ยังไงนายแค่คิดว่าการวาดรูปง่ายกว่าดอชบอลและไม่อยากลำบาก นายสามารถเป็นนักดอชบอลมืออาชีพได้
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการผมอยากเป็นจิตรกรเป็นจิตรกรที่ยอดเยี่ยม
เออ
ขอบคุณทั้งสองทีมสำหรับเกมที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรกทีมทันเดอร์เบิร์ดเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวคือฮอกกี้ ส่วนทีมพยัคฆ์น้อยดูเหมือนผู้เล่นจะไม่อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีนักใครจะเป็นผู้ชนะของเกมนี้ แต่ก่อนอื่นไปดูกันว่าใครจะได้โจมตีก่อนในครึ่งหลัง
ครึ่งหลังเริ่มได้เตรียมตัวให้พร้อมทีม Thunderbird เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ไม่ไม่ใช่ฉันน่ะชอบวาดรูปฉันชอบวาดรูปจริงๆ อย่าบังคับฉันอย่าบังคับฉันฉันไม่อยากเล่นดอทบอล ฉันเกลียดดอทบอลมากที่สุดเลย จัดการเลย Thunderbird
เอสเดดี้หลบเร็ว
ไม่ฉันจะต้องหยุดมันให้ได้ ฮะ กำแพงน้ำแข็ง
เอส Daddy สู้ๆนะ
เอ้ย
อ้าว
เอสแดดดี้ เอสแดดดี้ลูกแม่เก่งมากเลย แม่อยากให้ลูกเป็นจิตรกรไม่ก็นักดนตรี มันคืออาชีพที่สง่างามและสมเกียรติ
แต่แม่ครับ ตอนนี้ผมแค่อยากเล่นดอชบอล
นายเป็นลูกชายฉัน จะไม่ชอบดอชบอลได้ยังไง นายแค่คิดว่าการวาดรูปง่ายกว่าดอชบอลและไม่อยากลำบาก นายสามารถเป็นนักดอชบอลมืออาชีพได้
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ผมอยากเป็นจิตรกร เป็นจิตรกรที่ยอดเยี่ยม
เด็กๆมีความคิดของตัวเอง พวกเขามีเป้าหมายและความฝัน
เอสแดดดี้พยายามเข้า
เอสแดดดี้พยายามเข้า แม่อยู่ข้างลูกเสมอ
แม่ครับ
เอสแดดดี้สู้เขา
ขอบคุณครับแม่ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังเลย ฟีบี้ รับไป
เยี่ยมมากเอสแดดดี้ที่เหลือปล่อยให้ฉันจัดการเองวิหกเพลิง เฮ้ย
แพ้แน่
เกมจบแล้ว ทีมพยัคฆ์น้อยเป็นฝ่ายชนะ
ลูกชายแม่ วันนี้แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก
แม่ครับ ผมเล่นดอชบอลต่อไปได้ไหมครับ
ได้สิลูก แม่จะเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของลูกเอง แม่จะเชียร์ลูกทุกเกมเลย
ขอบคุณครับแม่
ดรเอ็มไม่เจอกันนานเลย
นั่นสินะ ลูกชายนายเก่งมากเลย เป็นนักดอทบอลมืออาชีพได้เลย
<laughs> แน่อยู่แล้ว
เอสแดดดี้แม่ขอตัวเดียวนะ สวัสดีค่ะฉันเป็นแม่ของเอสแดดดี้
ว่าไงครับ นี่ นี่มันอะไร
ฉันได้ยินสิ่งที่คุณพูดกับฮอกกี้เมื่อกี้ ฉันเองก็เคยบังคับลูกชายให้ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ ซึ่งนั่นแย่มาก เพื่อทำตามความฝันของตัวฉันเอง เหมือนที่คุณทำ แต่ฉันตระหนักได้ว่าฉันคิดผิดมหันต์เลย เด็กๆมีสิทธิ์ที่จะไล่ตามความฝันของตัวเอง ดังนั้นอย่าบังคับฮอกกี้ให้เล่นดอชบอลอีกเลย ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบจริงๆ เช่นการวาดรูปใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
แต่เออ เฮ้ย เอาเถอะเต็มที่เลย
พ่อครับ ขอบคุณครับ
เออ <laughs>
แม่ครับ เมื่อกี้แม่พูดอะไรกับโค้ชทีม Thunderbird เหรอ
ไม่มีอะไรลูก กลับบ้านกันเถอะ วันนี้อยากกินอะไรแม่จะทำของที่ชอบให้
ผมอยากกินเนื้อย่าง เฮ้ยเอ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 ้ย
ไม่ใช่นายอะ
ทุกคนมากินด้วยกันให้หมดเลยนะ
ฮะ
อ๋อดีเลย
ซูเปอร์ลอลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการ ขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อซูเปอร์ลอลิปอปร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกาย ให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมอบพลังเกินคิดฝันไกล ยามมาซูเปอร์ลอลิปอปร่างลาก็ยังเหลือพลังแห่งรัก เข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจโผบินไปให้ถึงความฝัน ซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหายามเธอต้องการ ขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกันซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการ ขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไรโอ้จี